เอ้ย Sao Tum ออกมาย่างรับลมพี่น้อง <laughs> หลุดมาเห็นอันนี้แหม ตัวเบบี้ ดูซิ ดูซิ เนี่ย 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 ตัวเล็กๆ เนี่ย โอ้ย คานโก คานโกย เฮ็ดจั่งใดหั่นพี่น้อง ดูซินี่เบบี้ รู้ไหม เห็นไหมเนี่ย ตัวเบบี้ เอ้ย ตัว เบิ่งแน่พี่น้อง มันมาผู้เดียวมันแหมพี่น้อง มันก็บ่มา มันไง มันย่างดุยๆ มามันเห็น Sao Tum มันจอดแหม มันบ่ย่างเลยแหม โตอันนี้แหมพี่น้อง เขาเอิ้นหยังบ้านเฮา โตเม่น โต โอ้ย โอ้ย แนมเบิ่งแล้ว แนมเบิ่งแล้ว เงยหน้าขึ้นมาแล้วพี่น้อง เอ้ย ตัวเล็กน่ารัก <laughs> เพิ่นย่างมาผู้เดียวพี่น้อง เบิ่งแน่ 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 ตกใจมุบพับโลด ก้มหน้าเลยแหม เดี๋ยวก็เงยขึ้นมาใหม่ เอ้ย ตัวเล็ก ตัวเองทำไมมาคนเดียวอ่ะ เอ้ย ไม่กลัวแมวกินเหรอ ตัวเม่นแหมพี่น้อง ตัวเม่นพี่น้อง ตัวเม่น ไฟฉายก็บ่มา ส่องบ่เห็นแหม เห็นสาว เงยหน้าขึ้น เงยหน้าขึ้นมา เอ้ย
เปิดไฟขึ้น
เบบี้ ฮัลโหลเบบี้ ตัวเล็กๆ ของแม่คนเดียว มาเที่ยวเหรอลูก อ้าย ไปเดินเดินเร็วๆ เดิน เอ้ย เงยหน้าขึ้นเบิ่งหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆ ตัวเล็กๆ เท่ากำปั้นนี่ล่ะ ลอกหนังออกแล้วสิโตส่ำใดบุนี่ เอ้า